อันนี้พูดแบบแบบคนดูข่าวเนาะติดคุกฟรีแปดสิบสี่วันเกือบสามเดือนพี่บอยมองแบบนี้ว่าในเมื่อเราเข้าไปพัวพันก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่ต้องพิสูจน์ตัวเองพี่บอยพูดแบบตรงไปตรงมานะไม่รู้ว่าจะผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สังคมสนใจมันเป็นเรื่องที่ประชาชนแล้วก็ข่าวโอ้โหตอนนั้นกระพือกันทุกสื่อทุกสำนักทุกนาทีติดต่อกันเป็นสัปดาห์มันก็อาจจะติดคุกแบบใช้คำว่าเออตำรวจก็คงทำหน้าที่แบบต้องควบคุมตัวมาเป็นคดีใหญ่ที่คนสนใจเนาะปล่อยไปเดี๋ยวหนีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเกมกล ธุรกิจที่เขาเรียกว่าอะไรอะวางแผนมาฉลาดแล้วแต่มันก็อาจจะมีเขาเรียกว่าผู้กระทำผิดอาชญากรมันก็จะต้องมีช่องทางนะที่ให้ตำรวจหรือให้ผู้ที่เขารู้กฎหมายเนี่ยเห็นว่าช่องโหว่ทางกฎหมายคืออะไรแต่ในขณะเดียวกันคนฉลาดเขาก็อาจจะใช้ตรงนี้ในการที่จะทำกลไกธุรกิจขึ้นมาก็ต้องรอบคอบจากนี้ดาราเนาะบางทีการที่เราไปพัวพันในธุรกิจที่คิดว่ามั่นอกมั่นใจเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเดียวแต่กลายเป็นพรีเซนเตอร์ที่ถูกหลอกให้ทำหน้าที่เป็นกระบวนการการในการหลอกคนเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าตัวเองก็เป็นเนี่ยเป็นแพะเป็นเหยื่อดาราเป็นเหยื่อเพราะฉะนั้นแปดสิบสี่วันของมินและแปดสิบสี่วันของพี่แซมก็คงเป็นแปดสิบสี่วันที่จะเป็นบทเรียนให้เห็นว่านี่คือการเข้าไปสู่กระบวนการที่ตัวเองก็ถูกหลอกแล้วจากนี้ไปต้องรอดูว่าตำรวจจะมีสำนวนเพิ่มหรือเปล่าอัยการจะมีกระบวนการอย่างไรและต้องรอดูต่อไปว่ากันกันตะถาวรซึ่งวันนี้เนี่ย
อยู่ที่ดิไอคอนนะครับนั่นคือโรงเรียนสอนธุรกิจภาษาอังกฤษ
เป็นผู้ถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดมีส่วนร่วมกับดิไอคอนในการฉ้อโกงหลอกลวงประชาชนมากมาย
ได้เรียนรู้ เป็น
ห้าข้อหาหนักๆเนี่ยค่ะจะเป็นอย่างไร